คุณอย่าพูดเอามันมันมัน โดยไม่ถามถึงอดีตเลย ว่า เวลาที่ผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน ยังไม่ถึงปี ท่านลืมซะแล้วเหรอครับ ผมฝากตรงนี้ด้วยนะครับ ผมไม่อยากที่จะพูดและอภิปรายให้มันเสียเวลา เพราะว่าเวลาที่พี่น้อง นะครับสมาชิกจะพูดก็ยังมีอีกเยอะ ดังนั้น ผมขอสรุปว่า สิ่งที่ท่านพูด ผมได้ผ่านกระบวนการยุติธรรมหมดมาหมดแล้ว สิ่งที่ท่านพูดถึงอาชีพการเป็นพ่อค้าสลาก ในอดีตที่ผมทำมา ผมผ่านกระบวนการตรวจสอบหมดแล้ว สิ่งที่ท่านพูดเรื่องบัญชีทรัพย์สินผม ผมผ่านกระบวนการของปปชมาหมดแล้ว ดังนั้นท่านอย่าเอาของเก่ามาพูดเพื่อให้เป็นประเด็นอีก หากท่านยังสงสัย ในสิ่งที่ท่านพูดแล้วไม่จบหรืออยากถามผมคุยส่วนตัวได้ครับ ข้างหลัง อนุสรณ์น้องเอ๋ย จำมาพูดตัวเองไว้บ้างเวลาจะพูดอะไรอ่ะ อย่ากลืนน้ำลายตัวเอง คุณอย่าบอกว่าคุณเนี่ย ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมานาน ผมไม่น้อยกว่าคุณหรอกครับ ปฏิวัติรัฐประหารทุกครั้งผมถูกขังขังมากกว่าคุณอีก